بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ท่านพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาที่รักและเคารพทั้งหลาย จงยำเกรงต่อพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเถิด การยำเกรงต่อพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้านั้น คือการปฏิบัติตามคำสั่งใช้ แล้วออกห่างจากสิ่งที่พระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ทรงห้ามเอาไว้ ท่านพี่น้องครับ ในขณะที่เราอยู่กันในช่วงเวลานี้ นั่นก็คือช่วงของเดือนรอญับ อย่างที่ท่านอาจารย์มัสยิดนั้นได้พูดไป ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ เดือนรอญับนั้น มีความหมายมีความสำคัญในหลากหลายประการในหลากหลายมุมมองด้วยกัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้บอกว่าเดือนของพระองค์ ที่ได้บัญญัติเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นมีอยู่สิบสองเดือนด้วยกันซึ่งพระองค์ได้ทรงตรัสว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อินดะอิดดะติชชูฮูริอินดัลลอฮิอิษนาอัชรชะฮรอ ฟีกิตาบิลลาห์ ยะมะคลักัสสมาวาติวัลอัรฎ มินฮาอัรบะอะตุนฮุรุม ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين.
كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. อัลลอฮ์ได้ทรงตรัสว่าในบรรดาเดือนต่างๆณที่พระองค์นั้นมีทั้งหมดสิบสองเดือน ที่ได้บัญญัติไว้ในคัมภีร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าตั้งแต่พระองค์นั้นได้สร้างชั้นฟ้าและพื้นแผ่นดิน และในจำนวนสิบสองเดือนนั้นพระองค์ให้มีอยู่สี่เดือนที่เป็นเดือนต้องห้ามด้วยกัน และนี่แหละคือบัญญัติอันเที่ยงตรง ท่านทั้งหลายอย่าได้อาธรรมต่อตัวของท่านเองในเดือนที่พระองค์ได้ทรงห้ามเอาไว้ ซึ่งแน่นอนการห้ามของพระองค์นั้นรวมไปถึงการห้ามทะเลาะเบาะแว้ง การห้ามฆ่าฟันการห้ามสู้รบการห้ามลักขโมยการปล้นชิงสะดมต่างๆถ้าหากว่าพวกเจ้าได้กระทำบาปได้กระทำความผิดใหญ่หลวงในเดือนนี้แน่นอนพวกท่านก็จะเป็นผู้อาธรรมต่อตัวของพวกท่านเอง และจงรู้ไว้เถิดว่า พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้านั้นจะอยู่พร้อมกับผู้ที่ยำเกรงนั่นหมายถึงผู้คนที่เขานั้นเอาพฤติกรรมการต่อสู้ของเขาการดำเนินชีวิตของเขาตรงกันข้ามกับบรรดามุชริกีน และเช่นเดียวกันบรรดามุชริกีนก็จะต่อสู้กับพวกเรา เขาก็จะพยายามทำในสิ่งที่มันตรงกันข้ามกับเรา เขาจะพยายามทำในสิ่งสิ่งที่เรานั้นเชื่อว่ามันเป็นความดีแต่เขาจะทำอีกอย่างหนึ่ง ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย เดือนของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าที่ว่านี้มีสิบสองเดือนด้วยกัน ในปฏิทินตักวีมุลอิสลามียะห์สิบสองเดือนเริ่มจากเดือนมุฮัรรอม เดือนซอฟัร เดือนรอบีอุลอาวาลรอบีอุตตานี ญะมาดิลอาวะล ญะมาดิสซานี รอญับ ชะอ์บาน รอมฎอน ชะวาล ดุลกออดะห์ และเดือนสุดท้ายคือดุลฮิจญะห์ จะสังเกตนะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าให้เดือนที่เป็นเดือนต้องห้ามนี้ติดต่อกันสามเดือน เริ่มจากเดือนซุลกออดะห์ ซุลฮิจญะห์เดือนมุฮัรรอมเดือนที่สิบเอ็ด เดือนที่สิบสองและเดือนหนึ่ง นั่นก็เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ให้เกียรติอัลฮุจูน หรืออัลฮุจญาจ ที่เดือนซุลกออดะห์เขาจะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ และอยู่ในพิธีฮัจญ์ในเดือนซุลฮิจญะห์และจะเดินทางกลับในช่วงของเดือนมุฮัรรอม ตั้งแต่อดีตโพ้นจนปัจจุบันก็เป็นเช่นนี้ อัลลอฮ์จึงได้ให้เกียรติฮุจญาจโดยการที่เขานั้นจะได้รับความปลอดภัยในเดือนต่างๆแต่เป็นที่น่าสนใจเหลือเกิน ว่าทำไมอีกหนึ่งเดือนคือเดือนรอญับ อัลลอฮ์ให้ห่างออกมาเว้นเอาไว้ตั้งห้าเดือน จนกระทั่งมาถึงเดือนที่เจ็ดที่เรารู้จักกันว่าคือเดือนรอญับ ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย หัวใจของฮุจญาจ ที่ได้ไปก้มกราบไปทำการสุญูดไปทำการซิกรุลลอฮ์ไปเชือดสัตว์ขี่ณแผ่นดินมักกะฮ์ แน่นอนเหลือเกินเป็นบ้านที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้วางเอาไว้วูดิอะลินนาส อัลลอฮ์วางเอาไว้ให้กับมนุษย์มนุษย์ทุกคนจึงมีความรักความผูกพันกับบ้านเหล่านี้บัยตุลลอฮ์บิมักกะตะมุบารักะณแผ่นดินมักกะฮ์ ดังนั้นท่านพี่น้องครับเว้นเอาไว้ห้าเดือนอัลลอฮ์เว้นเอาไว้ ตามความเข้าใจของอุลามะบางท่านก็เพื่อที่จะเป็นการบ่งบอกให้รู้ว่าเมื่อเดือนรอญับมาถึง บิดายะตุลบิรรีจุดเริ่มต้นของความดีต่างๆประจำปีก็จะเริ่มขึ้น นั่นหมายถึงคนที่เป็นฮุจญาจหัวใจเขาจะทวินหาเขาจะคิดถึง เมืองมักกะฮ์มุกัรรอมะห์เมืองมะดีนะห์อัลมุนาวะเราะห์ เขาก็จะหวนกลับไปในเดือนรอญับ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นซึ่งแน่นอนท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายหลังจากเดือนรอญับเราก็รู้ว่ามันก็คือเดือนชะบานเดือนรอมฎอน อัลลอฮ์ไม่ได้บอกและอัลลอฮ์ก็ไม่ได้ยกว่าเดือนชะบานกับเดือนรอมฎอนมาเป็นเดือนต้องห้ามแต่มันมีนัยยะสำคัญเพราะเดือนรอญับและเดือนชะบานเดือนรอมฎอนมันผูกพันกัน ที่ต้องบอกอย่างนี้ท่านพี่น้อง ย้อนกลับไปนิดหนึ่ง ในดินแดนของอาหรับคาบสมุทรอาหรับที่มีแต่ความร้อนระอุมีทะเลทรายมีแหล่งน้ำอยู่ไม่กี่จุด ดังนั้นอาหรับเบดูอินหรืออาหรับบาดาวีเขาจะนิยมการผูกกระโจม ผูกกระโจมกันตามแหล่งน้ำต่างๆแต่พอเมื่อเดือนรอญับมาถึงนั่นเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าภัยแล้งกำลังจะมา คนเหล่านั้นเขาจึงรู้ได้ทันทีว่าเขาจะต้องรื้อถอนกระโจมของเขาเพื่อที่จะย้ายไปสู่แหล่งน้ำอีกแหล่งน้ำหนึ่ง จากทางทิศใต้เดินขึ้นทางทิศเหนือเพื่อได้ไอความเย็น แต่พอจบในฤดูของความร้อนจะมีไอ ความเย็นมีแหล่งน้ำเยอะขึ้น อาหรับรับความเย็นไม่ไหวเขาก็จะร่นลงมาทางใต้ทางเยเมนเพื่อรับเอาอากาศร้อนในฤดูหนาวเหมือนกับที่เรารู้กันเราศึกษากันอีลาฟิกุไรชิน อีลาฟิฮิมริฮละตัชชิตา วัศซัยฟ ถ้าในฤดูร้อนเขาก็จะไปค้าขายกันที่ชาม แต่ถ้าในฤดูหนาวเขาก็จะไปค้าขายกันทางเยเมน อาหรับเป็นเช่นนั้นท่านพี่น้อง แต่บางกระโจมบางครอบครัวบางเผ่า ผู้คนเยอะขึ้นกระโจมหลังใหญ่ เขาไม่สามารถที่จะรอยะบ้าได้ เขาก็จะใช้คำว่าชะอาบะ หรือเดือนถัดจากเดือนรอญับนั่นเรียกว่าเดือนชะบาน ซึ่งผู้คนที่มีกำลังวังชามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเขาก็จะแยกย้ายกันออกไป เพื่อหาแหล่งน้ำและขนน้ำกลับมาต้อนรับในเดือนที่ร้อนที่สุดรอมฎอน รอมฎอนรอมฎอน เดือนเก้าในปฏิทินตักวีมุชัมซียะห์ปฏิทินสุริยคติอัลลอฮฺอักบัรมันร้อนเหลือเกินท่านพี่น้อง ร้อนกระทั่งว่ายะฮูดีไม่รับการถือศีลอด นัสรอนีบอกว่ายะฮูดีทำไม่ไหวและจะให้ฉันทำได้อย่างไรแต่ในปีฮิจเราะห์ศักราชที่สอง ยาอัยยูฮัลลซีนอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยาม กะมากุติบะอะลัลลซีนมินกับลิกุม ละอัลละกุมตัตตะกูน บัญญัติการถือศีลอดลงมาให้แก่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีไม่เคยปฏิเสธคำสั่งของอัลลอฮ์เลย รู้อยู่แก่ใจไหมว่าลำบากรู้ ร้อนไหมรู้ไหมรู้ ยากไหมที่จะทำทำไหมทำยากมาก แต่นบีก็รับมา ท้ายที่สุดท่านพี่น้องครับทำไม่ไหว ต้องยอมรับว่าบรรดาซอฮาบะห์เขาก็ทำไม่ไหวหรอก เพราะการถือศีลอดของคนในยุคก่อนละศีลอดได้แค่ชั่วโมงเดียว ตั้งแต่ฟัดดูมักริบถึงฟัดดูอิชาทำได้แค่นั้นหลังจากนั้นต้องอดต่อทำไม่ไหว เมื่อทำไม่ไหวท่านพี่น้องครับอัลลอฮ์ลองใจ ไม่ใช่ว่าอัลลอฮ์จะใจจืดใจดำแรงน้ำใจกับมนุษย์ไม่ใช่เลยท่านพี่น้องเพียงแต่ว่าอัลลอฮ์ต้องการให้เรารู้ ต้องการบอกว่าบ่าวเอ๋ย สันฉันสั่งให้ทำโดยที่ไม่ต้องตั้งคำถามว่าทำทำไมมันยาก ทำไม่ได้ทำก่อนลงมือทำก่อนเสร็จแล้วเราะห์มัตจะมา เพราะเป้าหมายของคำสั่งไม่ได้สั่งเพื่อที่เราจะได้รับรางวัลแต่สั่งละอัลละกุมตัตตะกูนหวังว่าให้เรานั้นจำเกณฑ์ต่อคำสั่งเมื่อท่านนบีรับคำสั่งอัลลอฮ์ก็เราะห์มัตให้ อุฮิลละละกุมไลละตัสซิยามิรรฟะซุอิลานิซาอิกุม สุดท้ายแล้วอัลลอฮ์ก็บอกว่าอุฮิลละละกุม สำหรับเวลากลางคืนแล้วอนุมัติแก่พวกเจ้าจะร่วมรับรองกับภรรยาจะกินจะดื่มเอาตามสบาย ท่านพี่น้องครับอัลฮัมดุลิลละห์แต่ขอให้เรารับมาก่อน นั่นคือนั่นคือเหตุผลท่านพี่น้อง ในเดือนรอญับเดือนชะบานท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ พอไปดูเนี่ยเขาก็นับกลางวันอาหรับเขาก็นับกลางวันก่อนกลางคืนเหมือนกับพวกเรา นั่นก็หมายความว่าปฏิทินเขาเดือนเขาไม่เคยเปลี่ยน เช่นบ้านเราท่านพี่น้องเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเดือนหนึ่งเดือนสอง มันก็จะมีอากาศเย็นๆหน่อยจะย้อนกลับไปสี่สิบปีที่แล้วผมก็ต้มน้ำอาบก่อนจะไปโรงเรียน พอเข้าเดือนมีนาเมษาพฤษภามันก็จะเข้าหน้าร้อนเมษาร้อนย้อนร้อนทุกปีเป็นแบบนั้น พอเข้าช่วงเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบงานสุเหร่างานแต่งหนีกันหมดเพราะเจอฝน เป็นอย่างนี้ทุกปีถ้าคนอายุห้าสิบหกสิบก็พอที่จะเข้าใจ แต่ด้วยกับรอห์มัตของอัลลอฮ์อัลลอฮ์เปลี่ยนใหม่ไม่ต้องนับกลางวันก่อนแล้วนับกลางคืนก่อน ปฏิทินตักวีมุลกอมารียะห์ถูกนับขึ้นถูกใช้ให้แก่ทำนับกลางคืนก่อนกลางวันอะไรเกิดขึ้นท่านพี่น้อง เวลาของปฏิทินกอมาริยะห์มันก็น้อยกว่าเวลาปฏิทินสุริยคติจันทรคติมันน้อยกว่าสุริยคติปีละสิบวันสามปีเปลี่ยนหนึ่งเดือนถ้าบ้านเราภาคกลางนี่สิบสองปีเปลี่ยนหนึ่งฤดู ลองนึกดูคนอายุห้าสิบปีนะตอนนี้บวชครบทุกฤดูแล้ว อัลฮัมดุลิลลาห์นี่คือความเมตตาที่อัลลอฮ์ให้ นี่คือความเมตตาที่เราจะต้องชุกรเราจะต้องขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าก่อนเราจะต้องยำเกรงก่อนท่านพี่น้อง นั่นคำสั่งของอัลลอฮ์สั่งให้ละหมาดสั่งให้บวชก็ทำเลย ยกตัวอย่างคนหนึ่งท่านพี่น้องครับอัลลอฮุยัรฮัมเสียชีวิตไปแล้วครูมัด ทำงานบริษัทห้าโมงเย็นเลิกมาสอนฟัรดูอี เจ้าของ เจ้าของร้านเฒ่าแก่บอกว่ามัดเอ้ยฉันไม่ได้ใช้ให้แกมาทำละหมาดในเวลางานของฉันนะ ครูมัดบอกว่าเฒ่าแก่ครับผมละหมาดเนี่ยผมขอดุอาให้บริษัทของท่านเจริญ นั่นคือความฉลาดครับ สุดท้ายเฒ่าแก่ต้องควง มัดเอ้ยละหมาดหรือยังวันนี้ นั่นท่านพี่น้องเราเอาจริงกับคำสั่งของอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้ความช่วยเหลือ เหมือนกันเดือนบวชกำลังจะมาเรานี่ชื่อซาลามัตชื่อมันซูด ชื่อฮาริส ชื่อเป็นภาษาอาหรับรู้เลยว่าแขกแน่นอนนั่นกินไม่ได้ดื่มไม่ได้ในเดือนรอมฎอน อับดุลฮามิดคนหนึ่งเป็นเด็กหนุ่มท่านพี่น้องครับบวชแล้วก็ไปทำงานด้วยเพื่อนบอกว่าเออมิตรมึง บวชไม่ได้กี่วันหรอกงานหนักจะตาย ท่านพี่น้องครับบวชไปยี่สิบวันมิตรยังบวชอยู่เลย สุดท้ายเข้าวันที่ยี่สิบเพื่อนบอกมิตรมึงไม่ต้องทำแล้ว กูเชื่อมึงแล้วว่ามึงบวชได้มึงไปนอนเดี๋ยวกูทำเอง นี่กุรอานสอนท่านพี่น้อง อัลลอฮฺตรัสไว้ในกุรอานกุลิอ์มาลูฟะซยารัลลอฮุอะมัลกุมวะรอซูลุฮุวัลมุอ์มินูน อัลลอฮฺบอกไว้ในกุรอานมุฮัมมัดบอกแก่คนของพวกเจ้าจงจริงจัง อามันที่ฉันสั่งอามันที่ฉันท้ายพวกท่านต้องจริงจังฟะซยารัลลอฮุอัลลอฮ์จะเห็น อัลลอฮ์จะให้รอซูลเห็น และอัลลอฮ์จะส่งคนที่ศรัทธาคนที่มีจิตใจดีงามมาช่วยเหลือพวกเจ้า ดังนั้นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ จริงจังกับคำสั่งของอัลลอฮ์นั่นคือหน้าที่ของพวกเรา ประเด็นในเรื่องของเดือนรอญับท่านพี่น้องครับมันมีข้อมูลอีกมากมายที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันระหว่างเดือนรอญับเดือนชะบานเดือนรอมฎอนรวมไปถึงการละหมาดอย่างที่ท่านอาจารย์ได้เกริ่นไว้ตอนต้น ว่าเป็นที่รู้กันเลยว่าเดือนรอญับนั่นก็คือเหตุการณ์อิสราและมิอราจ แต่คงจะใช้เวลามากถ้าหากว่าเราจะเล่ารายละเอียดกัน นั่นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายในขณะที่เราอยู่ในเดือนรอญับนี้ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความดีในรอบปี เขาให้ทำการบวชเขาให้ทำการละหมาดทำให้ทำความดีเยอะๆแล้วก็ให้ทำการอิสติฆฟาร์เยอะๆศาสนาของเราส่งเสริมให้มีการขอดุอา ดุอาคือเรื่องของการทำการอิสติฆฟาร์ ดุอาในตัวบทที่บอกว่าอัสตัฆฟิรุลลอฮะ อัสอะลุฮุอัตเตาบะตะ โอ้อัลลอฮ์ฉันขออภัยโทษต่อพระองค์ โอ้อัลลอฮ์ฉันขอต่อพระองค์ซึ่งการกลับเนื้อกลับตัว และอีกดุอาหนึ่งที่เรามักจะได้ยินเป็นเป็นประจำและให้พวกเรานั้นขอกันอยู่เป็นประจำนั่นก็คือ อัลลอฮุมมะบาริกลานา ฟีรอญับวะชะอ์บานโอ้อัลลอฮ์ขอให้เกิดความจำเริญความสิริมงคลแก่ฉันแก่เราในเดือนรอญับและเดือนชะอ์บานวะบัลลิกนารอมฎอน และขอให้เรานั้นมีชีวิตอยู่หรือให้เรานั้นได้มีโอกาสพบกับเดือนรอมฎอนวะนะฮนุฟีอัฮซะนะวะอัฟฎอลฮาลยาร็อบบัลอาลามีน และเมื่อครบเดือนรอมฎอนแล้วขอให้เรานั้นอยู่ในสภาพที่พร้อมที่จะกระทำความดีด้วย อามีนยาร็อบบัลอาลามีนอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم.